มึงเข้าเกียร์ทางพุ่นแล้วบ่นั่น
เอาเกียร์บ่คันได้เข้า
โอ้ย เข้าไฮเด้อ เออ
ปล่อยไปก็ได้ดอก บ่ได้เร่งว่า
นี่เดาเอ้ย
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ มันสิไปกลับรถกัน
พวงมาลัยหมุนง่ายๆ หนึ่งดอกห่ามึง
ยังก็
พวงมาลัยเป็นพาวเวอร์ มึงหมุนมือเดียวก็ได้ดอก ก็เร่งนำแน่ เออ ถอยมา บัดเข้าเกียร์ถอยมารถ ถอยก็รถใหญ่ละ เข้าตัวอานี่ครับ ปล่อยคลัตช์ เหยียบคันเร่งแล้วหมุนพวงมาลัยไปทางขวานี่ ถอยไปทางพี้ หมุนทางขวาไปล่ะ มึงไปหมุนทางซ้าย มึงสิออกไปทางพุ้นติ อ้าว แล้วแต่ซั่นน่ะ เอา
โอ้ ขับเป็นบ่ได้เลยเนาะ
เบิด เบิดนะ
ไม่ยังไม่ได้หันไปขับรถนอกว่ะ
เดี๋ยวให้คุณได้บัตร
เออ
โอ้ย มึงเลี้ยวโพด
โอ้ย ปอบมึง กูนำถ่ายบ่ทันเหรอเว้ย พอ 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 ถอยมา โอ้ย ที่กูนำถ่ายเอา มึงก็ตายแล้วเหรอเว้ย เลี้ยวกลับ ถอยหลังกลับมาดิเหรอ มาเลย มาเลย มารถ มารถ มันดูไกลโพดว่ะ
เจ้าจอดอยู่ซื่อๆ บ่ต้องย่าง เดี๋ยวมันสิขยับ จอดอยู่ซื่อ
เออ เอาอันนี้ลง เอาใบมีดลงก่อน
ใบมีดลง
เออ เอาข้างหน้าลง พอ เออ พอแล้ว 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 บ่ต้องเอาขึ้น เอา
เอาไป แล้วเหรอ
เกียร์ว่างแล้วก็ปล่อยคลัตช์ได้เลย ปล่อยคลัตช์ดับเครื่อง แย่อยู่